นี่ไงเจ้าแวงอาอินที่ตัวเองอยากเจอ
โตทันกันกับพี่สาวน้องชาย
เขาไม่เรียกฉันว่าแม่ด้วยซ้ำนะเรียกเขากับตัวเอง แวงเขาอยากเจอเธอมานานแล้ว ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากพูดถึงเธอนะ ฉันไม่อยากพูดถึงพี่สยามมากกว่า แวงเขารักพ่อเขามาก มากกว่ารักฉันด้วยซ้ำเราก็อาจจะเป็นคนที่หิวความรักมั้ง และไอ้ที่กินกินเข้าไปเนี่ย มันก็ดันไม่ใช่ความรัก
แวงเนี่ยนะเป็นพวกกบฏสังคม
คืออะไรอ่ะ
กบฏคือใครก็ตามที่มีความเห็นแตกต่างจากคุณศศิวิมล
ครอบครัวก็เป็นการเมือง
คุณศศิวิมลคือรัฐบาลแน่นอน
แล้วผมก็คือฝ่ายค้าน
แล้วคิดว่าอย่างอา น่าจะเป็นใคร
ภาวนาอย่าให้เป็นสวก็แล้วกันฮะ
แวงมีเพื่อนสนิทไหม
ที่โรงเรียนประจำเขาบอบบางทั้งร่างกายและจิตใจ ผมก็เลยเอื้อเฟื้อความเป็นมิตรให้กับเขา แต่ผมก็ดีใจ ที่ได้ทำให้คนคนหนึ่งอยู่ในโลกที่มีแต่อคติและยังไม่อ้างว้างเกินไป
ฉันกับพี่สยาม ไม่มีใครสมหวัง
ฉันหย่ากับพี่สยาม เขาก็มาหาลูกไม่ได้ขาด จนพี่สยามรถคว่ำ ฉันสงสารลูกเหลือเกิน
พี่สยามพ่อของแวง คือไอดอลของอา เสียงของพี่สยาม พี่ไม่มีวันทิ้งน้อง แต่อา อากลับทิ้งเขาเอง
ผม ก็จะไม่มีวันทิ้งอาอิน แล้วคืนนี้ผมนอนด้วยคนนะครับ
เอาสบายเลย
สุดขอบฟ้าที่ว่างเปล่าขีดเส้นไว้เป็นที่ของเราเธอจะมา จะมาด้วยไหม
เขารักอาอิน
อินทวุธ เธอกล้าที่จะตอบความจริงกับฉันหรือเปล่าเรื่องที่แหวงเขาบอกว่าเขารักเธอไง เธอรักเขาอย่างที่เขารักเธอหรือเปล่า เขาจะกลับกรุงเทพพรุ่งนี้
เขาไม่กลับ ตราบใดที่เราไม่เผชิญหน้ากับปัญหาไม่แก้ปัญหาด้วยการเอาความจริงมาพูดกันอย่างตรงไปตรงมา
ฉันไม่สนใจความจริงอะไรทั้งนั้นนะฉันมีแต่ชีวิตจริงที่อยู่มาได้แล้วก็ต้องอยู่ต่อไปให้ได้
อยู่ได้หนีความจริงที่หนีเท่าไหร่ก็หนีไม่พ้นไงล่ะ
เมื่อฉันลากเส้นแบ่งวันให้เส้นนั้นโอบล้อมเราโอบกอดเธอและฉันโอบกอดเธอและฉันตลอดไป แต่ถ้าฉันลากเส้นแบ่งวันและเส้นนั้นกำลังแยกเราแบ่งให้เธอและฉันให้เธอและฉันยิ่งห่างไกล
ทำไมเราต้องรอให้เวลาผ่านไปแล้วเราถึงเลือกมีชีวิตเป็นของตัวเองได้ ทำไมถึงไม่ใช่ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ ก่อนที่มันจะสาย